จุดเริ่มต้นของจักรวาล ทฤษฎีบิกแบงและการขยายตัวของเอกภพ เกิดอะไรขึ้นก่อนบิกแบง ในช่วงเวลาเพียง1ในล้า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 นวินาที จักรวาลของเราได้เกิดการเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งกำหนดโครงสร้างที่เราเห็นในปัจจุบัน นักจักรวาลวิทยามีความมั่นใจว่าทฤษฎีบิกแบงสามารถอธิบายการกำเนิดและพัฒนาการของจักรวาลได้อย่างถูกต้องและมีความแม่นยำสูง แต่ก็ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ทฤษฎีชื่อดังเคยกล่าวไว้ว่า การถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนบิกแบงก็เปรียบเสมือนกับการถามว่าอะไรอยู่ทางใต้ของขั้วโลกใต้ คำถามนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตอบได้ เพราะมันอยู่นอกเหนือจากขอบเขตของฟิสิกส์ที่เรารู้จัก บิกแบงและการเริ่มต้นของเวลา ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ถ้ามีสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนบิกแบงจริง มันก็อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ แต่ขณะนี้ความเข้าใจของเรายังคงถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ภายในกรอบเวลาหลังจากเกิดบิกแบงเท่านั้น ทฤษฎีบิกแบงอธิบายว่าหลังจากเอกภพเริ่มต้นขึ้นและขยายตัวและเย็นตัวลง ธาตุเบาอย่างไฮโดรเจนและฮีเลียมก็เริ่มก่อตัวขึ้นในกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์นิวเคลียสของ Big Bang Big Bang Nucleosynthesis หรือ BBN กระบวนการนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่นาทีแรกของ Big Bang ซึ่งเป็นช่วงที่กฎของฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันยังสามารถนำมาใช้งานได้อย่างแม่นยำ จึงทำให้เราสามารถศึกษาย้อนหลังไปถึงเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นได้ อย่างไรก็ตามหลังจากช่วงการสังเคราะห์นิวเคลียส นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาแนวคิดใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าทฤษฎีอินเฟลชันเพื่อมาอธิบายถึงช่วงเวลาหลังจาก Big Bang ที่เอกภพมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดย Alan Guth เป็นผู้เสนอแนวคิดนี้ว่าทฤษฎี Big Bang มาตรฐานนั้นไม่ได้อธิบายถึงสิ่งที่ระเบิดหรือสาเหตุของการระเบิด แต่ทฤษฎีอินเฟลชันจะช่วยอธิบายถึงการขยายตัวที่รวดเร็วหลังจาก Big Bang ซึ่งมีผลสำคัญต่อการก่อตัวของโครงสร้างจักรวาลที่เราเห็นในปัจจุบัน แม้ว่าทฤษฎีอินเฟลชันจะยังคงเป็นสมมติฐาน แต่มันก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการวิทยาศาสตร์ เพราะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางจักรวาลที่เราเห็นได้อย่างมีความแม่นยำและสอดคล้องกับการสังเกตการณ์ในปัจจุบัน การขจัดข้อบกพร่องในทฤษฎี Big Bang และทฤษฎีอินเฟลชัน ทฤษฎี Big Bang ซึ่งเป็นกรอบการทำงานหลักในการอธิบายถึงจุดกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาลไม่ได้ปราศจากข้อโต้แย้งหรือปัญหาแต่อย่างใด แต่มันยังคงมีข้อถกเถียงเรื่อยมานับตั้งแต่ที่แนวคิดนี้เริ่มถือกำเนิดขึ้น โดยตั้งแต่ทศวรรษที่ 1940 นักจักรวาลวิทยาก็เริ่มตระหนักถึงข้อบกพร่องสำคัญในทฤษฎีนี้ หนึ่งในปัญหาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือ ไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่า อะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดบิ๊กแบงหรือทำไมจักรวาลถึงขยายตัวอย่างรวดเร็วหลังจากเกิดบิ๊กแบง ในช่วงทศวรรษปี 1970 ความคลางแคลงใจเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบงได้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเกี่ยวกับความโค้งเชิงพื้นที่ของจักรวาล ซึ่งเป็นการวัดว่าแสงที่เริ่มต้นขนานกัน จะแยกออกจากกัน หรือมาบรรจบกันได้อย่างไร เมื่อเคลื่อนที่ผ่านไปในอวกาศ และนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าจักรวาลของเรานั้นมีลักษณะที่แบนราบมากๆ หรือมีความโค้งแทบจะเป็นศูนย์ ซึ่งนั่นหมายความว่ากฎเรขาคณิตแบบยูคลิดที่เราคุ้นเคย เช่นเส้นขนาน จะไม่มีวันมาบรรจบกันได้ ถ้าเส้นขนานนี้เดินทางไปทั่วจักรวาล ความแบนราบของจักรวาลถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากมีค่าความโค้งที่เป็นไปได้มากมายที่จักรวาลอาจมี แต่ความโค้งที่เป็นศูนย์เป็นค่าที่ไม่มั่นคงที่สุด เพราะหากจักรวาลมีความโค้งเพียงเล็กน้อย มันก็อาจจะยุบตัวลงทันทีหลังจากเกิดบิ๊กแบง ป้องกันไม่ให้เกิดโครงสร้างใดๆในจักรวาล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็จะไม่มีตัวตนอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ ในปี 1979 Alan Guth ได้เข้าร่วมฟังการบรรยายของบ๊อบดิกกี้และจิมพีเบิลส์นักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของความแบนราบของจักรวาลต่อการดำรงอยู่ของชีวิต พวกเขาตั้งคำถามว่าทำไมจักรวาลถึงมีความแบนราบเช่นนี้ ซึ่งเป็นข้อโต้แย้งเชิงมนุษยวิทยาที่อธิบายว่าหากจักรวาลไม่เป็นเช่นนี้ เราก็จะไม่มีตัวตนอยู่เพื่อมาสังเกตเงื่อนไขเหล่านี้ กูดจึงได้รับแรงบันดาลใจในการค้นหาคำอธิบายที่มีเหตุผลมากขึ้น ผลจากการศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กูดได้เสนอทฤษฎีจักรวาลอินเฟลชันขึ้นมาในปี 1981 ซึ่งอธิบายว่าจักรวาลได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเพียง1ในล้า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 นวินาทีหลังจากเกิดบิ๊กแบง การขยายตัวนี้มีผลทำให้จักรวาลมีลักษณะที่แบนราบในระดับใหญ่ อินเฟลชันทำหน้าที่เป็นตัวสร้างการระเบิดในบิ๊กแบง โดยเกิดจากสนามพลังชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอินฟลาตอน ซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดของแรงต้านแรงโน้มถ่วง และขับเคลื่อนให้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และเร่งตัวการขยายตัวของจักรวาล แม้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม หลังจากช่วงเวลาของอินเฟลชัน การสังเคราะห์นิวเคลียสของบิ๊กแบงก็เริ่มขึ้น ตามมาด้วยการขยายตัวของจักรวาลในแบบที่เราคุ้นเคย ซึ่งเรียกว่าการขยายตัวแบบฮับเบิลหรือ Hubble Expansion ทฤษฎีอินเฟลชันนี้ช่วยแก้ไขข้อบกพร่องหลายประการในทฤษฎีบิ๊กแบงเดิม และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตามความแบนราบของจักรวาลนี้ก็ไม่ได้เป็นผลมาจากการปรับแต่งอย่างละเอียดอ่อน แต่เป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จากทฤษฎีบิกแบง ทฤษฎีนี้อธิบายว่าจักรวาลได้ขยายตัวด้วยปัจจัยประมาณ 10 ยกกำลัง 30 เท่า ในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากบิกแบง และส่งผลทำให้ความโค้งเชิงพื้นที่ที่เหลืออยู่หลังจากการขยายตัวนี้มีค่าที่น้อยมาก ซึ่งสอดคล้องกับการสังเกตการรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือ CMB ซึ่งเป็นรังสีที่หลงเหลือมาจาก Big Bang การทดลองที่มีชื่อเสียงอย่าง Maxima และ Boomerang ในปี 2000 ได้ยืนยันผลการสังเกตการนี้ และการวิเคราะห์ล่าสุดที่รวมข้อมูลมาจาก CMB และกลุ่มข้อมูลของกาแล็กซี่ก็ได้จำกัดปริมาณสูงสุดของความโค้งของจักรวาลไว้ที่ต่ำกว่า 0.2% นอกจากการอธิบายถึงความแบนราบของจักรวาลแล้ว ทฤษฎีอินเฟลชันยังช่วยอธิบายถึงความสม่ำเสมออย่างน่าทึ่งของจักรวาล ปัญหาขอบฟ้าซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทฤษฎีบิกแบงมาตรฐาน โดยบริเวณที่อยู่ห่างไกลกันในจักรวาลมีปริมาณรังสี CMB ที่เกือบเท่าๆกัน ทั้งที่บริเวณเหล่านี้ไม่เคยอยู่ใกล้กันมากพอที่อุณหภูมิของพวกมันจะสมดุลกันได้ การขยายตัวแบบอินเฟลชันได้เข้ามาแก้ไขปัญหานี้ โดยอนุญาตให้บริเวณที่ห่างไกลกันมากในปัจจุบันได้เคยมาอยู่ใกล้กันในอดีต ทำให้พวกมันมีเวลาในการสมดุลอุณหภูมิและลักษณะอื่นก่อนที่จักรวาลจะขยายตัวอย่างมหาศาล แม้ทฤษฎีอินเฟลชันจะช่วยแก้ไขปัญหาหลายประการ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ทฤษฎีนี้ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าอินเฟลชันเริ่มต้นขึ้นและจะสิ้นสุดอย่างไร นอกจากนี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าสสารสามารถรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มกาแล็กซี่ได้อย่างไร หลังจากการขยายตัวอย่างมหาศาลของอินเฟลชัน แต่โชคดีหลังจากที่บทความของกูดได้รับการตีพิมพ์ นักทฤษฎีอื่นๆ เช่น พอล สไตน์ฮาร์ต สตีเฟน ฮอว์กิง และแองเดลิน ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาทางเทคนิคในทฤษฎีอินเฟลชัน คำตอบของพวกเขารวมถึงแนวคิดที่ว่าการสั่นสะเทือนเชิงควอนตัมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของสนามอินฟลาตอนทำให้การขยายตัวของจักรวาลแตกต่างกันออกไปตามตำแหน่ง การสั่นสะเทือนเหล่านี้ก่อให้เกิดความผันผวนในความหนาแน่นของสสารในจักรวาล ซึ่งต่อมาได้ก่อให้เกิดการรวมตัวกันของสสารมืดและสสารธรรมดาจนนำไปสู่การก่อตัวของกาแล็กซี่ ซึ่งความผันผวนเหล่านี้ถูกสังเกตพบใน CMB ในปี 1992 โดยดาวเทียมโคบี การค้นพบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยยืนยันทฤษฎีอินเฟลชันแต่ยังช่วยแก้ไขข้อบกพร่องในทฤษฎีบิกแบงทำให้เราเข้าใจจักรวาลมากยิ่งขึ้น และยังคงเป็นหลักฐานที่แข็งแกร่งในการสนับสนุนแนวคิดที่ว่าจักรวาลของเราเกิดขึ้นมาจากบิกแบงและขยายตัวอย่างรวดเร็วผ่านกระบวนการอินเฟลชัน หลักฐานที่จับต้องได้ยาก ความท้าทายในการยืนยันทฤษฎีอินเฟลชัน ทฤษฎีอินเฟลชันเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่สำคัญที่สุดในจักรวาลวิทยาสมัยใหม่ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการอธิบายถึงความแบนราบและความสม่ำเสมอของจักรวาล รวมถึงการก่อตัวของโครงสร้างต่างๆ อย่างไรก็ตามแม้ว่าทฤษฎีนี้จะมีความสำเร็จหลายประการ แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องและความท้าทายที่ทำให้นักจักรวาลวิทยาบางส่วนยังไม่ยอมรับอย่างสมบูรณ์ ข้อบกพร่องสำคัญประการหนึ่งของทฤษฎีอินเฟลชันก็คือ การไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร แม้แต่ Alan Guth ผู้ริเริ่มทฤษฎีนี้ก็พิจารณาเพียงผลลัพธ์ของอินเฟลชันเท่านั้น โดยสมมติว่าอินเฟลชันเริ่มต้นขึ้นด้วยวิธีการบางอย่างที่ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน นักวิจารณ์บางคนจึงกล่าวว่าอินเฟลชันและผลลัพธ์ของมันไม่สามารถทดสอบได้ ซึ่งเป็นข้อกำหนดสำคัญของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าทฤษฎีอินเฟลชันจะมีการทำนายหลายประการที่ได้รับการยืนยันจากการสังเกตการณ์ อย่างเช่นความแปรราบของจักรวาล และรูปแบบความผันผวนในรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล แต่สิ่งที่จำเป็นที่จะมายืนยันทฤษฎีนี้ให้ได้อย่างแน่ชัดก็คือ การตรวจหาคลื่นความโน้มถ่วงปฐมภูมิ หรือ Primordial Gravitational Waves ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากกระบวนการ Inflation คลื่นความโน้มถ่วงเหล่านี้ถูกทำนายเอาไว้ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 โดยนักฟิสิกส์ชาวรัสเซีย อเล็กซ์ พอนาเลฟ และนักวิจัยอื่นๆในช่วงปลายทศวรรษ 1990 โดยเสนอว่าคลื่นเหล่านี้จะทิ้งร่องรอยประทับในรูปแบบของการ polarize แบบเฉพาะในแสงของ CMB ซึ่งเรียกว่าโหมด B หากเราสามารถตรวจจับโหมด B ได้ นั่นจะเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดในการยืนยันถึงการเกิดขึ้นจริงของ inflation และในปี 2014 นักวิจัยที่ใช้เครื่องมือ BICEP2 และได้ประกาศการค้นพบหลักฐานที่สำคัญของ Polarize แบบโหมด B ที่คาดว่าเป็นผลมาจากคลื่นความโน้มถ่วงปฐมภูมิ แต่น่าเสียดายหลังจากการวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็พบว่าผลลัพธ์เหล่านี้อาจเกิดขึ้นมาจากฝุ่นในกาแล็กซีของเราเองมากกว่า ที่จะเป็นการตรวจพบคลื่นความโน้มถ่วงที่แท้จริง การตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วง และการยืนยันทฤษฎีอินเฟลชันอย่างปราศจากข้อสงสัย ยังคงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะหลักฐานที่จับต้องได้ยังคงหาได้ยาก นักจักรวาลวิทยายังคงมองหาวิธีใหม่ๆในการทดสอบทฤษฎีอินเฟลชันและในขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาแบบจำลองอื่นที่อาจทำนายถึงปรากฏการณ์แบบเดียวกัน ความท้าทายนี้ยังคงเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายและการวิจัยเพิ่มเติมในเรื่องนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามที่จะไขปริศนาเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของจักรวาล และค้นหาคำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับกระบวนการที่ทำให้จักรวาลมีลักษณะที่เราเห็นในปัจจุบัน การค้นหายังคงดำเนินต่อไป ความพยายามในการยืนยันทฤษฎีอินเฟลชัน ทฤษฎีอินเฟลชันได้เสนอคำอธิบายที่สอดคล้องกับข้อมูลทางจักรวาลวิทยาต่างๆหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความแบนราบของจักรวาล ความสม่ำเสมอของรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล และการก่อตัวของโครงสร้างต่างๆ อย่างไรก็ตามความสอดคล้องเพียงอย่างเดียว ไม่ได้หมายถึงการพิสูจน์ แต่ยังมีความท้าทายอีกมากมายที่นักจักรวาลวิทยาต้องเผชิญในการยืนยันทฤษฎีนี้ ในปัจจุบันมีโครงการทดลองหลายโครงการที่มุ่งเน้นถึงการตรวจสอบทฤษฎีอินเฟลชันโดยเฉพาะการตรวจหา Polarize แบบโหมด B ซึ่งเป็นร่องรอยที่คาดว่าเกิดจากคลื่นความโน้มถ่วงปฐมภูมิในยุคอินเฟลชัน โครงการเหล่านี้รวมถึง Simon Observatory Bicep Array และการทดลอง CMB S4 ระยะที่ 4 ซึ่งมีเป้าหมายในการตรวจจับและวิเคราะห์สัญญาณโหมด B ที่อาจเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดในการยืนยันถึงการเกิดขึ้นของอินเฟลชัน อย่างไรก็ตามการค้นหาหลักฐานโหมด B ก็ไม่ได้รับประกันว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะความซับซ้อนในการตรวจจับสัญญาณที่อ่อนแอ และความเป็นไปได้ที่สัญญาณเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นมาจากอินเฟลชันทำให้การยืนยันทฤษฎีนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทาย นอกจากนี้ก็ยังมีแบบจำลองอื่นๆนอกเหนือจากทฤษฎีอินเฟลชันที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่คล้ายคลึงกันได้ ทำให้การพิสูจน์ทฤษฎีอินเฟลชันยังคงไม่แน่นอน แม้ว่าความพยายามเหล่านี้อาจไม่สามารถยืนยันอินเฟลชันได้อย่างชัดเจน แต่ก็มีความหวังว่าการวิจัยในอนาคตจะช่วยลดจำนวนแบบจำลองที่เป็นไปได้ หรือให้เบาะแสเกี่ยวกับกระบวนการที่เกิดขึ้นในช่วงแรกของจักรวาล สำหรับนักจักรวาลวิทยาบางคน นี่อาจเป็นข่าวที่น่าผิดหวัง แต่สำหรับคนอื่นๆ มันอาจเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาแบบจำลองและทฤษฎีใหม่ๆ ที่มีรายละเอียดและความแม่นยำมากขึ้น สรุปเนื้อหาจะเริ่มต้นสู่จุดจบของจักรวาล ทฤษฎีบิกแบงและการขยายตัวของเอกภพ การศึกษาเกี่ยวกับต้นกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาลนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีที่สำคัญหลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือทฤษฎีบิกแบงซึ่งอธิบายว่าเอกภพเริ่มต้นขึ้นมาจากการระเบิดครั้งใหญ่เมื่อประมาณ 13,800 ล้านปีก่อน และก็มีการขยายตัวออกมาอย่างรวดเร็ว การระเบิดนี้ก่อให้เกิดการก่อตัวของธาตุเบา เช่นไฮโดรเจนและฮีเลียม ในกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์นิวเคลียสของบิ๊กแบง ทฤษฎีนี้ยังอธิบายถึงการขยายตัวของเอกภพ ซึ่งเราเรียกว่าการขยายตัวแบบฮับเบิลด้วย อย่างไรก็ตามทฤษฎีบิ๊กแบงก็ไม่ได้ปราศจากข้อบกพร่องซะทีเดียว หนึ่งในปัญหาที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบก็คือ ความไม่สามารถอธิบายได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของบิ๊กแบงหรือทำไมเอกภพถึงขยายตัวอย่างรวดเร็วทันทีทันใดหลังจากเกิดบิ๊กแบง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ นักฟิสิกส์ทฤษฎี Alan Guth ก็ได้เสนอทฤษฎีอินเฟลชันขึ้นในปี 1981 ทฤษฎีนี้อธิบายว่าเอกภพได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากบิ๊กแบง การขยายตัวนี้ทำให้จักรวาลมีลักษณะที่แบนราบและสม่ำเสมอในระดับใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับการสังเกตการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบในการศึกษารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล แม้ว่าทฤษฎีอินเฟลชันจะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวงการวิทยาศาสตร์ แต่มันก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่น การไม่สามารถอธิบายได้ว่าอินเฟลชันเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร รวมถึงการค้นหาหลักฐานที่ชัดเจน เกี่ยวกับคลื่นความโน้มถ่วงปฐมภูมิ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่คาดว่าเกิดขึ้นมาจากกระบวนการอินเฟลชัน แต่การค้นหาหลักฐานนี้ยังคงดำเนินต่อไป ผ่านโครงการต่างๆ เช่น Simons Observatory Bicep Array และ CMB-S4 ที่มุ่งเน้นไปที่การตรวจจับ Polarize แบบโหมด B ซึ่งคาดว่าเป็นร่องรอยของคลื่นความโน้มถ่วงจากยุคอินเฟลชัน แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันทฤษฎีอินเฟลชันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงมุ่งมั่นในการวิจัย และพัฒนาแบบจำลองใหม่ๆเพื่อมาตอบคำถามที่ยังคงค้างคาเกี่ยวกับจุดกำเนิดของจักรวาล และเพื่อทำความเข้าใจถึงกระบวนการที่ทำให้เอกภพมีลักษณะที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน